ครับ
แล้วก็ลงมาเสิร์ฟครับฮอปทางด้านของแคทเบล ลูกนี้ยกมาคิงดอนตีฉีกลงที่ว่างเลยครับ
โอ้โห สวยงามมากครับ มาดี้คิงดอนครับ คือขึ้นได้ดีแล้วก็ตีได้คมไปลงบริเวณตำแหน่งหนึ่งครับ ได้มีโอกาสเล่นกับผู้เล่นระดับโลกอย่างทอมสันอย่างคิงดอนครับ ว่องอีกคนหนึ่ง
ตามเข้ามาตีครับเป็นคะแนนครับเมดิคิงดอน
คิงดอนนี่ก็อาจจะถือว่าพละกำลังหรือว่าความรุนแรงอาจจะสู้สาวๆไม่ได้นะครับ สมัยสาวๆแต่ว่าได้ตีเน่งๆนี่ยังไงก็มีประสิทธิภาพอยู่แล้วครับ
มาสอาราล่าครับกระโดดเสิร์ฟมาบอลแรกดีมาก แล้วก็เป็นฮอฟแมนครับตีฉลับบล็อกออกไป
นี่อดีตกัปตันทีมจาก สนามจาก week ที่สองครับ week นี้ก็ตกมาเป็นลูกน้องบ้างครับ
ครับ
ครับผม
ลงมาเสิร์ฟครับ สิบสามต่อสิบ ตรงนี้ไอราล่ารับเองแต่เป็นบอลสั้นครับแม็กเคสยังไม่ตายพรพันธ์ยิงมาที่คิงดอนโอ้ตีอัดบล็อกเลย
เมื่อสักครู่ต้องชมการเซตบล็อกของทางทีมทอมสันไม่ไม่หลงตัวโค้งครับ ไม่หลงตัวตัวที่จะแทรกเข้ามาครับ เป็นสั้นหลัง ซึ่งไอดี
ห่างกันเหลือเกินครับ เปลี่ยนนุชรับบอลแรกไม่ค่อยดีครับออเดอร์ตั้งมาให้แคทเบลตีติดคิงดอนฮอฟแมนบวกไปติด โอ้แคทเบลดึงไม่ขึ้นครับ
โอ้โห คือมันรับแล้วมันเหลี่ยมมันไม่ดีครับจังหวะนี้แต่ว่าน้ำหนักมันไม่ได้แย่นะครับ แต่เพื่อนวิ่งมาช่วยต่อกันไม่ทันครับ
เสิร์ฟมาบอลแรกฮอฟแมนขึ้นสวยครับแล้วก็มาตีเองฉลับบล็อกแล้วก็ฉลับดิกสันข้างหลังครับ
คือด้วยความที่ว่าคะแนนทุกคะแนนมันสำคัญนะโค้ชไม่สามารถพูดได้ว่าปล่อยเซตนี้ไปแล้วเดี๋ยวมาเอาเซตหน้าพูดไม่ได้เลยนะครับ
ไม่ได้ เสิร์ฟมาบอลแรกดีครับเนี่ยครับแล้วก็เป็นบอลสั้นของแชฟเฟ่ครับ
ครับ เปิดใส่บล็อกลงมาได้อาจจะวันนี้อาจจะตีห่างนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ไปด้วยความรุนแรงแล้วครับ นี่
วันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม โอ้
แม็กเคสครับเสิร์ฟลอยๆมา แล้วไหลหลังให้ฟิชเชอร์ครับปิดลงไปครับ
ครับ ก็ไม่มีปัญหาครับด้วย
นี่รับมาแล้วก็จ่ายมาข้างหลังครับเป็นด้านของฮอฟแมนครับหลบมาตีตรงนี้ครับเป็นคะแนน
ฉลับบล็อกมาแล้วสูงไปนิดนึงครับทางไมก้าแฮนคอกนี้กระโดดเกี่ยวไม่ถึงโดนปิดมุมตรงเอาไว้ครับ
เสิร์ฟ short อีกครับจากนั้นดิกสันสามเมตรทอมสันเองครับโอ้ติดแฮนคอกครับจะไปไหนครับเนี่ยโหติดอัศจรรย์
กว่าจะมาครับ แล้วโค้ช โค้ชโมลาเอสก็ใจเด็ดนะ ไม่เรียกเวลาทองก็โดนเท่าไหร่ก็ไม่เรียกนะครับ
เสิร์ฟมาครับเบล รับบอลแรกครับ โอ้ยขึ้นสูงมากครับทอมสันลูกนี้ครับ
โอ้โห ล็อกนี้ทอมสันตีหัวเสาบ้างนะ <laughs> โอ้แต่ว่าก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับ โดดขึ้นเหนือบล็อกล็อกเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็น
โอ้
เจ้าแม่บอลเจ้าแม่ความเร็วครับยิงเร็วมากครับ
ครับ
ฉายาการ์ด สี่จี นี่ไม่ได้มาด้วยโชคครับ
ถ้าอยู่ยุคปัจจุบันก็เตรียมตัวหกแล้วใช่ไหม เตรียมตัวหกจี
ใช่ครับ